แต่ลองปิดเครื่องดูก็ได้นะคะ
อุ้ย
อุ๊ปส์ แหมอยู่กันมาตั้งนาน
ขอโทษค่ะ โทรศัพท์หล่น
อยู่กันมาตั้งนานนะแสดงว่าจบ จบแล้ว <laughs> คือโทรศัพท์หล่นนี่คือจบเลย อ่ะ
ยังยังดีตกลงมาในหม้อนะคะ ถ้าตกพื้นนี่ก็แย่เลย
<laughs> คือซูมไง ซูม ซูมชัดๆเลย <laughs> แบบนี้ เดี๋ยวเอานมใส่ไปอีกนิดนึงนะคะ
ค่ะอีกอีกกี่กรัมคะ
สักสิบกรัมค่ะ คือแป้งอันนี้วันนี้นี่คือแห้งจริงๆ <laughs> แป้งแห้งเลย แป้งถุงนี้เนี่ยมันเป็นน่าจะเป็นแป้ง แป้งเก่าที่ขาดความชื้นนะคะ แป้งที่ไม่ไม่ค่อยมีความชื้นละ
ใส่ใส่ลงไปเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใส่ลงไปเลย แต่เริ่มเนียนเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวลองปิดเครื่องดูค่ะ เห็นไหมว่าแป้งมัน ฟิล์มมันแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม เห็นไหมคะ
ค่ะ
อืม ถ้าได้จุดนี้เนี่ย พอแล้วค่ะ มันเนียนมากแล้ว คือเนื้อแป้งมันเนียนแล้ว การนวดนานมากๆนะคะ แป้งมันจะแห้ง แล้วลองอาค่ะรวบอย่างนั้นแล้วค่ะ เห็นไหมว่ามันเนียนมากเลย เนียนกริบ
คลิปเลย
ใช่ เคยนวดถึงจุดนี้ยังคะ
ซึ่ง ยังเลยค่ะ
<laughs> วันนี้ได้แล้วนะ
<laughs>
คือต้องรู้ ต้องรู้ใจแป้ง ต้องดูแป้งให้เป็น ต้องสัมผัสแป้งให้เป็นนะคะ ให้ใช้วิธีการแบบที่ครูสอนนะ เราจะได้รู้จักแป้ง
ค่ะ
รู้ว่าแป้งมันเป็นอย่างนี้ ต้อง ต้องทำยังไงบ้างนะคะ มันถึงจะได้ผลลัพธ์แบบนี้ โอเคปะ ทีนี้เรารวบแป้งเป็นก้อนกลมแล้ว แป้งไม่ขาดนะคะ แป้งไม่ปริไม่ฉีก
ค่ะ
คือใช้ได้แล้วค่ะ ไป
ทีนี้ทำยังไงต่อคะครู
พาครูไปทีค่ะ <laughs> พาครูไปที่เราจะขึ้นรูปแป้งค่ะ <laughs> อุ้มครูไปค่ะ
อ๋อโอเค
ครูตัวเบามากนะคะ ใช้มือเดียวยกยังขึ้นเลยเห็นไหม ใครว่าครูอ้วน อ้วนที่ไหน นักเรียนครูอุ้มครูได้ทุกคน <laughs> อืม แป้งเนียนกริบเลย ลองลองขึงบางๆอีกทีหนึ่งใช้สองมือดู อ่ะ ถ้าแป้งมันดึงได้ขึงได้แบบนี้นะคะ เวลาเราขึ้นรูปนะคะ มันก็จะขึ้นรูปได้ง่ายนะคะ
ค่ะ
ผิวมันก็จะเรียบเนียน แบบนี้วันนี้ไม่ได้เตรียมไส้ไว้ใช่ไหมคะ
อืมมีอะไรเป็นฝอยทองกับ
เอาได้ได้
หมูหยองอะไรพวกเนี้ยค่ะลูกเกด
ได้ อยากทำเป็นชิ้นใหญ่ๆหรือชิ้นเล็ก อยากทำเหมือนปังแบบ
อ่าเป็น
วังหลังหรือขนมปังก้อนเล็กเป็นบัน
ก้อนก้อนเล็กดีกว่าค่ะก้อนเล็กน่าจะขายง่ายที่เนี่ย
อ๋อได้ ถ้างั้นก็เอ่อ ตัดถ้าใส่ไส้ด้วยตัดก้อนละประมาณสี่สิบกรัมก็ได้ค่ะ มันจะได้ดูไม่ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่เปลืองโดเกินไปสำหรับทำขาย จริงๆแล้วตัดสามสิบห้ากรัมก็ได้
สี่สิบกรัมใช่ไหม
นี่ถ้าจะไปทำขายเลยก็ตัดสามสิบห้ากรัมไปเลยค่ะ
ค่ะ
มันจะดูเล็กหน่อยนะ
อันนี้เราแบ่งครึ่งก่อน เราแบ่งครึ่งก่อนใช่ไหม
อ่าแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งค่ะ